เอา ยายยายเฮ็ดเผยยาย ยายเฮ็ดเผยยาย อยู่ กลางทุ่งไร่ทุ่งนาเฮากะ บ่มีหยังกินเนาะครับเนาะ หาเก็บมะบวบครับผมมะบวบน้อยครับ มะบวบธรรมศาสตร์ครับผม เอาไปแกงเซอร์ปลาคอใหญ่ครับ เห็นบ่ยาย ยายยายนี่เด้ยาย
อืมหมามุยเด้อหมามุยเด้อ
เสื่อมหมามุยบ่ชิเลอ
นั่นน่ะ ตีนนั่น
ชิเลอ อะกึย
เออตายตายตายสู
<laughs> นั่นน่ะเหยียบแหละ
ฮะ
เหยียบแหละ
เหยียบหยัง
เหยียบนั่นเด้หน่วยหนึ่งอยู่หั่นนะ
ใส่
เอาเหยียบลงแหละ มุนแหละนะ หยุด เออใต้ตีนเพิ่นนะ
โอ้ยน้อยน้อยมันก็ได้
เห็นอยู่บ่ยาย อุ้ย หมามุยหมามุยพี่น้องหมามุย ระวังตกคลองเด้อยายเด้อ โอ้นี่เด่หน่วยหนึงนี่
เดี๋ยวนะ
นี่นี่นี่ เห็นแล้วพี่น้องนี่มาบวบน้อย นี่ครับผม
โอ้ยตัวนี้กับเก่งหมามุยจะเฝ้าอยู่
สเลอ
นี่แหละโอ้เห็นแต่หมา
หมาป่าบ่
อืม หมามุยเต็มเลย
หมามุยบ่ บ่แม่นหมาป่าติ
เห็นไหมเคยเห็นไหมหมามุยนี่
อืม เสื้อนี่บ่เขาเอิ้นหมามุยนะ
อืม
สนเจออยู่บ่พี่น้อง ขั้นดีเด้พี่น้องขั้นยิบๆเลยครับนี่ ของแท้พี่น้องไง ใครอยากได้บอกนะครับเสียไปเหอะ อันนี้เด้หน่วยเพลอนี่ นี่หน่วยทั่วบ่
จะโทรเลย
ทั่วแปบ สำเนียงพี่น้องเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม